สื่อแอนิเมชันโรงงานอุตสาหกรรมสีเขียว 5 ระดับ Green Industry หลักการและเหตุผล กระทรวงอุตสาหกรรมได้ส่งเสริมการพัฒนาอุตสาหกรรมของประเทศไทยให้เป็นไปในแนวทางอุตสาหกรรมสีเขียว และอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ ซึ่งเน้นการพัฒนาพื้นที่เมืองตามศักยภาพด้านทรัพยากรและโครงสร้างด้านกายภาพ เพิ่มผลผลิตสามารถแข่งขันได้ในเชิงธุรกิจการค้าลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม กลุ่มกระผมจึงได้จัดทำสื่อแนะนำอุตสาหกรรมสีเขียว 5 ระดับ เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ เป็นการพัฒนาที่สร้างความสมดุลทั้งทางด้านเศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม และสังคม ทำให้อุตสาหกรรมอยู่ร่วมกันกับชุมชนได้อย่างเป็นสุขและยั่งยืน วัตถุประสงค์ 1. เพื่อให้ผู้ชมผู้รับฟังเข้าใจสาระสำคัญของข้อมูลที่นำเสนอ 2. เพื่อให้ผู้ชมผู้ฟังเกิดความประทับใจและนำไปสู่ความเชื่อถือในข้อมูลที่นำเสนอ รวมทั้งทำให้เกิดความสามารถในการจดจำได้มากขึ้น 3. เป็นสื่อที่สร้างความรู้เกี่ยวกับอุตสาหกรรมสีเขียว ขั้นตอนการทำ 1. เขียนเรื่องเนื้อหาและบทเป็นขั้นตอนแรกเริ่ม 2. ออกแบบภาพเป็นการกำหนดตัวละครว่าควรมีลักษณะหน้าตาอย่างไรขนาดเท่าใด ฉากควรเป็นอย่างไร 3. ตัดต่อใส่เสียงพากย์และดนตรี 4. อัปโหลดสื่อลง YouTube ผลการดำเนินโครงงาน ได้สื่อแอนิเมชันอุตสาหกรรมสีเขียว 5 ระดับ อัปโหลดบน YouTube ให้ผู้คนทั่วไปได้รับชม มีจุดประสงค์เพื่อให้ผู้ชมผู้ฟังเข้าใจสาระสำคัญของการนำเสนอข้อมูล ตัวชี้วัดความสำเร็จของโครงงาน ข้อมูลเชิงปริมาณ การดู 50 ครั้ง ยอดไลค์ 7 ครั้ง ข้อมูลเชิงคุณภาพ ความยาวเนื้อหาวิดีโอสื่อ 4 นาที เผยแพร่สื่อเมื่อ 3 ตุลาคม 2021 งบประมาณที่ใช้ในการดำเนินงาน ไม่ได้ใช้งบประมาณ สรุปผลประโยชน์ที่จะได้รับ 1. เป็นสื่อความรู้ที่ทันสมัย สามารถดูย้อนหลังในทุกเมื่อ 2. ช่วยแพร่กระจายความรู้ 3. ทำให้มีความรู้เกี่ยวกับอุตสาหกรรมสีเขียว 4. ช่วยให้การเรียนรู้ความเข้าใจอย่างมีประสิทธิภาพ สามารถรับชมได้ตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ จบการนำเสนอครับผม